ทั้งหมด สี่ ล้านบาทค่ะ จ้างควีนหนึ่งล้านบาทค่ะ รถทัวร์กำลังจะมาใน สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็พร้อมรับค่ะ ฟินรู้สึกว่าเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอ่ะ ก็คือนั่นคือสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุด เขาก็มองว่าไม่แฟร์กับการที่แบบว่าตัวเองไม่ยอมรับผลการตัดสิน คือฟินก็เคยผ่านอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าตัวเองควรจะได้มาแล้วนะ เพราะเราไม่ได้แข่งคนเดียว ถ้าอยากชนะก็ไปแข่งคนเดียวค่ะ
แม่เมื่อกี้ทุบแรงมากเลยค่ะ ตอนซีนสุดท้าย
มีซีน มีซีน
ทั้งพม่าทั้ง
<laughs>
อันนี้คือซีนอะไรให้กำลังใจหรือว่า
เขมรมันแรงเกิ น
คือเอาสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับ Miss Grand International ในปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าดราม่ามาทั้งปี เริ่มด้วยดราม่าแล้วก็จบด้วยดราม่า
เออ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพูดถึงนะคะ แต่ว่าทุกๆดราม่าเราผ่านได้หมด แล้วยิ่งมีดราม่าเราก็ยิ่งมีกระแสนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหยุดยั้ง Miss Grand International ได้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนทั้งโลกเห็น
เราจะไม่ได้ดราม่าเรามาแบบว่าจะจบดราม่าแล้ว
ใช่ ก็คือแม้ว่าจะผ่านอะไรมาเร็วเลวร้ายขนาดไหนอ่ะ เราในฐานะที่เรา represent Miss Grand Thailand เนาะ เราก็อยากที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากที่จะแสดงให้องค์กรของเราเห็นว่าเราอยากให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจในองค์กรนะคะ ที่ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวหนักหนามาแค่ไหน สุดท้ายแล้วเราก็ยังยืนอยู่ได้อย่างแบบสง่างามค่ะ
เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นไหมคะ เป็นจุดเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งไหมคะ
ใช่
แม่กลัวแบบนั้นไหมคะ
อ่าจริงๆ กลัวเป็นจุดเริ่มต้นนะคะก็เมื่อกี้ตอนตอนถึงเปิดคลิปเนี่ย
เออ มันจะรอบหนึ่งไหมคะ ขยี้
เมื่อคืนเนี่ยแก้ไปสามรอบ แล้วคิดว่ามันจะรอดไหม
อ่า
เราก็พยายามตัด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 จนเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะตัดแล้วล่ะ มันมันคงปล่อยได้แล้วล่ะ แล้วตอนที่คลิปปล่อยปุ๊บเราก็บอกว่ารถทัวร์กำลังจะมาใน สี่ สาม สองหนึ่ง
หนึ่งมาเลย
ก็พร้อมรับค่ะ พูดตรงๆว่ามันก็คือเหตุการณ์มันก็คือ fact ในสิ่งที่เกิดขึ้น เราเอา fact มานำเสนอโดยที่เอามาผนวกผสานกับการแสดงของเด็กนะคะ ที่สื่อความรู้สึกของคำว่าแบบเราไม่ไม่หยุดยั้งนะ เราจะไปข้างหน้าได้เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วคิดว่าการดึงดราม่ามันก็สร้างซีนสร้างอารมณ์ได้ แล้วก็เลยเอามาใช้ในโชว์ค่ะ
แล้วปีนี้อะไรเกิดขึ้นถึงแบบว่าเนรมิตทุกอย่าง
เป็นไงชอบไหม
ดัง เหมือนดีดนิ้วเหมือนแม่ดีดนิ้วมา
จริงเหรอคะแม
จริง
เลย
คือมันเป็นไปได้ยากมากที่ไอคอนสยามจะว่างในวันเสาร์ต้นเดือนของ high season แต่เขาว่างอ่ะ นั่นหมายความว่านั่นคือเป็นวันของเรา มันเป็นโชคชะตา แล้วดูเห็นภาพโดรนที่เห็นแบบไอคอนสยาม มันสื่อออกไปให้ทั่วโลกเห็นเลยว่านี่คือสถานที่ที่เป็น signature อีกแห่งหนึ่งของไทยอะค่ะ เราอยากจะเป็น represent soft power ของไทยแลนด์ประมาณนั้นนะคะ
ว่า งบประมาณทั้งหมด
โอ้
แค่ค่าจ้างควีนอะ
กี่หลักแม่
แค่ค่าจ้างควีน
ทั้งหมด สี่ ล้านบาทค่ะวันนี้
ทั้งหมดในงานนี้ที่เนรมิต
เนรมิตมา สี่ ล้านบาท จริงๆ คือได้สปอนเซอร์มาพอสมควรน่ะ ก็ออกเองไปประมาณล้านหนึ่ง เพราะว่าอยากได้ รู้สึกว่าอีกนิดนึงมันจะสุดละ ก็สรุปว่าขาดทุนเหมือนเดิม
สรุปขาดทุนไหมหรือว่ายังไง
แล้วจ้างควีนนะคะ
<laughs> จ้างคุยหนึ่งล้านบาทค่ะ หนึ่งล้าน
คนเดียวหรือว่า
ทั้งทั้งหมดหนึ่งล้านบาทค่ะ ราคาของ พี ดี นะคะ ราคา พี ดีราคาพิเศษ
เออแม่ฟีนหนูขออนุญาตย้อนถามกลับไปตอนนั้นที่มันมีดราม่าเนาะในเรื่องเกี่ยวกับการที่ เอ็น ดี พม่าเขาออกมาพูดถึงคะแนนโหวตและแม่ฟีนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
เออจริง
เอ้ยจริงๆเนี่ยมันก็มันก็มีแหละไอ้เรื่องที่แบบว่าที่จะมีทีมโทรมาอะไร
ก็เป็นอย่างเงี้ยเออ
ถามว่าอ๋อ
อย่างเงี้ย
เรื่องนั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ถ้าคุณต้องการจะ beat up อ่ะ มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
อืม
แล้วคุณพร้อมจ่ายไหมล่ะ ขนาดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เขายังจ่ายกันรอบล่าสุดตั้งหกล้านนะคะ
อ่า
แล้วคุณคิดว่าเงินแค่กี่เหรียญนะ สองหมื่นห้าพัน เหรียญอ่ะ
อืม
มันจะทำอะไรได้สำหรับการอยู่การโหวตอะระดับโลกนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคือเอาจริงๆ คือที่สุดแล้วอ่ะมันไม่ใช่การโหวตจากคนตัวเล็กๆทุกคนหรอก มันก็คือการโหวตทั้งคนทั่วไปและทั้งตัวของ เอ็น ดี ที่อยากจะให้ตัวเองได้ด้วย ซึ่งในวันนั้นทาง เอ็น ดี ของอินโดนีเซียก็ฟาดมาก้อนใหญ่เหมือนกันค่ะ
อืม
มันก็คือถ้าอยากให้ลูกตัวเองได้รางวัล มันก็คือการโหวตซึ่งใครก็มีสิทธิ์โหวตได้ ก็เป็นสิ่งเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
อืมแม่ฟีนแม่ฟีนติดตามนางงามมากับเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเพราะแม่ฟีนเองก็ได้ออกมาพูดถึงเหมือนกันกับการที่โยนมงของมิสแกรนด์เมียนมา
คือฟินเข้าใจนะว่า
หยิบมงหยิบมงออกจากหัว
เข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ในตอนนั้นมากกว่า เขาคงไม่ได้ตั้งใจจะแบบทำอะไรโยนมงทิ้งหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าที่สุดแล้วก็คือนั่นคือสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดถูกไหม แต่ว่าด้วยอารมณ์อ่ะวันนี้ฟินก็อยากจะบอกว่าฟินรู้สึกว่าเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอ่ะ ถ้ามองย้อนมาแล้วย้อนเวลากลับไปแค่เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เปลี่ยนเขาไปเลยอ่ะ
อืม
นึกออกปะจากแบบเขาเป็น เอ็น ดี พม่าที่คนไทยทุกคนแบบชื่นชมนะ พูดถึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาจากแกรนด์ด้วยนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าชื่อเสียงในหลายๆประเทศที่ไม่ใช่ประเทศพม่า เขาก็มองว่าไม่แฟร์กับการที่แบบว่าตัวเองไม่ยอมรับผลการตัดสิน เพราะว่าทุกทุกประเทศเขาก็สู้ไม่แพ้กันไงอืมฟินว่าถ้าเป็นถ้าเป็นฟินนะฟินจะเสียใจ ถ้าวันนั้นน่ะเราปล่อยวางทิฐิปล่อยวางอารมณ์ไว้แค่นาทีเดียวอ่ะเราก็ผ่านมันไปก็ได้เป็นรองอันดับสองสวยงาม
จะไม่ทำแบบ
คือฟินก็เคยผ่านอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าตัวเองควรจะได้มาแล้วนะ
เออเออ
แต่พอ
จริงแม่
มันเหมือนเรามองจมูกตัวเองอ่ะ มันมองไม่เห็นหรอก
ค่ะ
เออ
เราต้องถอยและทำความเข้าใจ
อืม
ว่าองค์ประกอบมันคืออะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหม มันไม่ใช่เรามองตัวเอง เรามองแต่กระจกหรือเรามองแต่จมูกมันมองเห็นไม่ชัดหรอกค่ะ มันต้องถอยออกมามอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราถอยออกมามองอย่างเข้าใจแล้วเราก็รู้องค์ประกอบทุกอย่างแล้วเราเข้าใจองค์กร ด้วยความที่องค์กรเป็นองค์กรระดับมหาชนอ่ะต้องนึกถึงหลายๆอย่างถูกไหมคะในการเลือกไม่ใช่แค่สวยไม่ใช่แค่เดินดี แต่มันหลายองค์ประกอบมาก วันนี้พี่ฟินไม่เสียใจเลยที่วันนั้นตัดสินใจว่าแบบถึงแม้ว่าจะเสียใจแต่ก็ยังเดินหน้าต่อกับมิสแกรนด์เพราะวันนี้ปีนี้พี่ฟินถือว่าประสบความสำเร็จกับมิสแกรนด์มากในเรื่องของกระแสนะคะ แล้วก็ความเป็นที่นิยมและการยอมรับในความสามารถของเรา
แต่จะต้องมาสู้อืมการันตีไหม
การันตีไหมคะแม่ฟีนว่าปีหน้ายังเหมือนเดิม
อันเนี้ยคนคอรหากันว่าจัดงานดีขนาดนี้เขาไม่ให้
คนคนคอรหาเยอะมาก
top ห้าหรอก
ไม่ให้ห้าสักเออไม่ให้
เนี่ย
เออ
ห้า
กระทู้ต่างๆตั้ง
คือถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ไง เราก็ต้องยอมรับผลการตัดสิน เพราะเราไม่ได้แข่งคนเดียว
อืม
ถ้าอยากชนะก็ไปแข่งคนเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราอ่ะต้องแข่งกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังแข่งไปไม่กี่จังหวัดเอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีม้ามืดหรือเปล่า เราก็ต้องยอมรับผลการตัดสิน เอาเป็นว่าอาจจะเสียใจถ้าไม่ได้ แต่ก็ยอมพร้อมยอมรับทุกการตัดสิน เพราะว่ามีบทเรียนจากเนี่ยแหละ เอ็น ดี ของประเทศพม่า
สุดท้ายฝากถึงอวตารหน่อยค่ะแม่
สุดท้าย
ฝากถึงอวต
ตามหาคุณมอร์ฟินเยอะมากค่ะ
ไม่ต้องแท็กกันเยอะนะคะ เบาบ้างนะคะ บางทีก็อ่านไม่ทันนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยงานก็ต้องทำใช่ไหมคะ อ่าวอก็ต้องเปิดนะคะ อวตารก็ต้อง entertain อีกนะคะ แม่ก็แบบแม่ก็หนักมากแล้วนะคะ บางทีดูแลกันเองบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากถึงอวตารก็ต้องขอบคุณนะ วันนี้ฟินรู้สึกว่าอวตารอาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ แต่มีหลายคนให้กำลังใจฟินเยอะมาก แล้วก็ support จริงๆ support เราไม่ได้รู้สึกว่าอวตารร้ายกับเราอ่ะ วันหนึ่งคนนี้เคยร้ายกับเรา เราพูดดีกับเขา พรุ่งนี้เขาพร้อมที่จะรักเราอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าพอเราทำให้เขายอมรับได้ เขาก็ให้กำลังใจเราเยอะมากๆ แล้วก็ support ฟินเยอะมากๆ ต้องยอมรับว่าตอนนี้อวตารโดยเฉพาะในกลุ่มเรียวนะคะ
กลุ่มนี้แหละ
กลุ่มสำคัญเลยนะ
เรื่อง
ซึ่งมัน
ต้น
ซึ่งเป็นกลุ่มที่แสบที่สุด เป็นกลุ่มที่ร้ายที่สุด แต่วันนี้อวตารในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ยอมรับในตัวเราอย่างเงี้ย ก็ภูมิใจ แล้วก็รักทุกคนนะคะ เออ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ